เฮ้ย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  เฮ้ยมาป่วนบ้านหรือว่ายังไงนี่ อ้วน <laughs> มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แก้ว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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เอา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 
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะออกจากลานแสดงกันแล้วนะคะ เพื่อจะไปเยี่ยมน้องแก้วตานะคะ กับพ่อดอยนะคะ เฮ้ย เหนื่อยครับเหนื่อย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 
สวัสดีนะครับ
เหนื่อยลุ้นลูกชายเหนื่อยลุ้นลูกชายค่ะเหนื่อยลุ้นลูกชาย
สวัสดี FC นะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาเจอ EP ที่3นะครับ พาน้องดาวไปเล่นกับน้องแก้วตานะครับเอาสวัสดีครับ
พ่อใหญ่เลิน เดี๋ยวก่อนที่จะให้น้องดาวนะคะ
สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับสวย สวย
ได้เดินทางไปบ้านน้องแก้วตา เราจะให้ดูโฉมหน้าพ่อใหญ่เลิน ไหน โอ้โหไปทางเขาแล้วครับเหงื่อแตกซักๆปะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับสวยครับสวยเร็วบน
สวัสดีครับเรา ว่าอย่าบาขับสวยๆต่อฮือ
สวย
บ่แม่นกระเทยได้ออีพอ ข่อยเป็นผู้ชายทั้งแทงมาบอกข่อยขับสวยๆพะนะ
ถ้าลูกแลนตอนนั้นแล้ว
ไปแล้วนะคะ ดูนะคะบรรยากาศนะคะยามเย็นนะคะ โอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่นะคะศูนย์คชศึกษานะคะ หมู่บ้านช้างบ้านตะกางนะคะอยู่ที่ตรง ลานแสดงนะคะตรงนี้นะคะเป็นลานแสดงที่เปิดใหม่นะคะถ้าโควิดหายแม่แม่ FC ก็สามารถมาเที่ยวชมได้นะคะตรงนี้เป็นเปิดใหม่นะคะ เขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะพัฒนานะคะให้เจริญยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแม่แม่ FC ถ้าโควิดหายก็สามารถมาเที่ยวชมกันได้เลยนะคะเรามีกัน2ที่นะคะอีกที่หนึ่งก็ ศูนย์โคชศึกษา จังหวัดสุรินทร์บอก ใช่ไหมโคชอาณาจักรอ๋อโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะตรงนั้นอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนั้นก็จะพัฒนาเหมือนกันนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะขององค์การสวนสัตว์เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ก็มี2โครงการนะคะที่อยู่ด้วยกันไปแล้วตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จุดมุ่งหมายคือบ้านน้องแก้วตานะคะ เราจะไปที่บ้านน้องแก้วตากันเนาะ โอ้แลนบออกเลยอีพ่อขจุกขี้โพ ไปแล้วครับ ตามพ่อต้อยต้อยนะคะเพื่อจะไปหาน้องแก้วตานะคะไม่รู้ว่าไปถึงจะกล้าเล่นกับน้องแก้วตาหรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่าจะกลัวแม่เขานั่นน่ะ ดูนะคะบรรยากาศสวยงามมากเลย บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมองเห็นนะคะปลายยอดตรงนั้นก็คือจุดหอชมวิวนะคะ นี่นะคะ ตรงนั้นก็เป็นศูนย์วัฒนธรรมนะคะ อาจจะใช่นะคะ ตรงนั้นไว้แสดง แบบเวลามีฉากใหญ่ๆช้างศึกช้างอะไรนะคะ ตรงนั้น โอเค วิ่งตามรถเข็นเอาวิ่งตามรถเข็นเอาวิ่งวิ่งวิ่ง เร็วเร็วเร็ว โหผมไม่ทันหรอกพ่อ เขาเครื่องยนต์นะครับ โอ้โหบรรยากาศยามเย็นนะคะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตาจอดอ้อนพ่อนะคะหยุดอ้อนพ่อนะคะที่จะไปบ้านน้องแก้วตานะคะ กลัวกลัวกลัวพ่อเอาลูกอมไปฝากน้องแก้วตา กลัวพ่อของกินไปฝากน้องแก้วตานะคะบอกให้พ่อหยุดนะคะดูอ้อนอ้อนอ้อน อ้อนพ่อนะคะไหนมีของกินอะไรมาให้ผมหน่อย มาให้ผมหน่อย มาให้ผมหน่อย เดี๋ยวน้องแก้วตากินของผมหมด มาแบ่งให้ผมกินก่อน ไปแล้วครับ นะคะบรรยากาศนะคะ ยามเย็นนะคะนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วย ครับ ครับ วิ่งครับวิ่งวิ่งไปให้น้องแก้วตาดูหน่อย วิ่งหน่อยผมวิ่งเดินออกกำลังกายครับ วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง ถึงบ้านน้องแก้วตาแล้วใกล้ถึงบ้านน้องแก้วตาแล้วลูกไป เอาเจอพี่นพครับ เจอพระเอกใหญ่ครับ ถ้าปล่อยน้องดาวเข้าเล่นได้ไหม ปล่อยน้องดาวเข้าไปวิ่งเล่นกับน้องแก้วตาได้ไหมครับ เอารั้วออกก่อนครับเอารั้วออกก่อน เดี๋ยวจะปล่อยน้องดาวเข้าไปวิ่งเล่นกับพี่นพกับน้องแก้วตานะคะ แม่เพิ่นบอกเป็นหยังหรอวะเนาะ ให้ อ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จะไปไหนดี ไปไหนดี ไปไหนดี
เล่นเล่นให้น้องเลยไป
ไปไหน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปหาพี่นพแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ล้วนพี่ล้วนพี่นพพี่นพ อ้วนจะลงอ่าง เฮ้ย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  เฮ้ยมาป่วนบ้านหรือว่ายังไงนี่ อ้วน <laughs> มาแล้ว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  เจ้าเล่นด้วย เอาเอาเอา เอาใครจะดื้อก็ใครเอา เอาคุ้มค่ามากนะครับคลิปนี้นะครับ โอ้โห บุกบ้านพ่อครับ บ้านพ่อผมเหมือนกันครับ เฮ้ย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 เล่นแบบนั้นไม่เอาอ้วน เอาเอาเอาแก้ตาโกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แก้ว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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอา เอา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  เอา กล้อง เอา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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเครียดแล้วเครียดให้ไอ้ดาวแล้วเครียดแล้วพุ่นไปฟ้องพี่นพแล้วไปฟ้องพี่นพแล้วพี่ดาวเล่นอ่างหนู เอา มาจังไดดาว ดาวว่าไดดาว ดาวบ่เอาคอกน้องสิพัง พุ่นน่ะไปเบิ่งน้องเล่นอ่างพุ่นแหมเออ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วโอ้ กันน้องห่วงอ่างแล้วบัดนี้เอาเอา เอาน้องแก้วตาเบียดไว้บ่ให้พี่ดาวเขาเอา พี่ดาวเกลียดดำอ่างเลย เอาแล้ว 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 เอาแล้วพี่ดาวเอาแก้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตัวพี่ดาว
พี่ดาวสาออกให้หมด พี่ดาวสาออกหมด
พี่ดาวนอนเล่นนั่นดีลูก แก้วออกบ้านแล้วแก้ว
แก้ วเครียดหนีออกจากบ้านแล้ว โอ้โห ดาวดาวอ้างน้องดาว
เฮ้ยเฮ้ยอ้วนโอ้ย อันนี้เอาอ้วนอ้วนเอา น้องดาวกินมาแล้วไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เอานั่นพูดเด้พูดเด้น้องแก้วเขาเอามาสู่พี่ดาวกินละพุ่น มาแบ่งไอ้ดาวนะมาลูกมา แบ่งพี่ดาวด้วยเร็วเร็ว
โอ้โอ้แบ่งพี่ด้วยแบ่งพี่ด้วย แบ่งพี่ด้วย
เครียดเครียดเครียด ไปแล้วถือกล้วยไปแล้วโกดโกดโกด งอนแล้วครับงอนแล้วครับ
อย่าแย่งพี่นะอย่าแย่งพี่นะ
เอาไปแล้ว โอ้พี่ดาวน้ำกล้วยแล้วเด้อพี่มิ่นบัดนี้
ไอ้ดาว มันหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
เอาพี่ก็น้องไปป่วนกล้วยแล้วบัดนี้
เฮ้ย ได้มาแล้วจริงเหรอ กลับบ้านเรากลับบ้านเราแค่นี้ก็ดีแล้วลูกขอบคุณครับขอบคุณครับมาเยี่ยมน้องขอบคุณครับ
พี่ดาวบอกโอ้ ลูกข่อยมื่น <laughs> ลูกข่อยมื่นลูกข่อยมื่น โอ้โหงอนงอนงอนให้พี่ดาว พี่ดาวพี่ดาวมาเล่นอ่างหนูทำไม เออเออ โอ้ สาวแก้วเอ้ย เอาพี่ดาวกลับบ้านแล้วลูกพี่ดาวกลับบ้านแล้วไปเล่นอ่างหนูซะไปลูกไป ไปเราจะพาน้องดาวกลับบ้านกันแล้วนะคะ
ฝากคลิปด้วยแม่ เอาสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืม subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับ
อย่าลืม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสนุกกว่านี้อีกนะครับรอติดตามอีกนะครับผม
เจอกันใหม่คลิปโลหน้าค่ะขอบคุณครัับ
ครับผมสวัสดีคร บ